อันที่สองนะคะในเรื่องของด้านการเจริญเติบโตค่ะในนมแม่ก็จะมีสารอาหารต่างๆเนี่ยครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมนะคะส่วนในนมผงเนี่ยบางอย่างมันมีมากเกินไปค่ะอย่างเช่นนมผงจะมีโปรตีนหรือว่าปริมาณโซเดียมที่มากเกินไปก็จะทำให้ไตของน้องทำงานหนักนะคะรวมถึงพวกไขมันบางทีนมผงก็จะมีมากกว่านมแม่ก็จะทำให้น้องเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนในอนาคตแล้วก็ในนมผงอาจจะมีพวกสารฟอสฟอรัสค่ะซึ่งสูงมากกว่านมแม่ตรงนี้ก็จะทำให้น้องมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนในอนาคตนะคะบางอย่างในนมผงที่มีน้อยเกินไปเลยนะคะที่แตกต่างกันกับนมแม่เลยก็คือในเรื่องของเกลือแร่แล้วก็วิตามินบางตัวและบางอย่างในนมผงที่ไม่มีเลยเมื่อเทียบกับนมแม่ก็คือพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวสารต้านภูมิคุ้มกันนะคะฮอร์โมนของมนุษย์แล้วก็พวกสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของประสาทแล้วก็สมองค่ะรวมถึงพวกสารที่มันกระตุ้นการเติบโตของเยื่อบุลำไส้แล้วก็สารต้านการอักเสบแล้วก็พวกสารต้านมะเร็งซึ่งส่วนนี้คือนมผงมันจะไม่มีนะคะเมื่อเทียบกับนมแม่และในบางอย่างที่นมผงอ่ะมีแต่มันไม่สมควรจะมีก็อย่างเช่นพวกฮอร์โมนของวัวสารเร่งโตหรือว่าสารที่มนุษย์เราอ่ะฉีดเพื่อเร่งการสร้างน้ำนมให้วัวนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้แบบมีอันตรายกับน้องได้ค่ะตรงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะแบบแตกต่างกันชัดเจนระหว่างนมแม่กับนมผงนะคะ